เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา ก็ขอถวายความเคารพขอโอกาส คณะครูบาอาจารย์ แล้วก็เจริญพรญาติโยมนะ
ไม่กวาดนั่งง่ายไม่กวาด
ทุกคนทุกท่านนะ เดี๋ยวรอพระอาจารย์มหาสัมพันธ์ท่านเตรียมอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะ
1 2 3 4 1 2 1พุทโธ1พุทโธ2ใครดังกว่าใคร1 2 3โยมได้ยินหรือยังเนี่ย1 2ไม่อันนี้จะขึ้นไปข้างบน มีมนต์นำไม้ลอยขึ้นไปข้างบนครับเดี๋ยวจะไปประทักษิณนะ1 2พุทโธ1พุทโธ2เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้โอ้เนาะไม่คิดว่าจะมีใครมานะเนี่ย อาจารย์นพรก็ไลน์ไปอาจารย์ หาถวายกฐินอาจารย์บุญชูหน่อยตัวเองเป็นประธานไม่มาทำอะไรเลย มันนวติมันแนะนำคนนั้นคนโน้นคนนี้ ได้ โอ๊ย มันเข้าไปในกล้องอาจารย์แล้วมั้งเนี่ยนินทาชาวบ้านเนี่ยนินทาอาจารย์นพร อันนี้ตั้งไว้นี่แหละ ลำโพงนู้นลำโพงนู้นลำโพงนี้มัน ไม่ได้ไม้ลอยมา1 2 3 4 1 2พุทโธ1พุทโธ2เฮ้ยตั้งโชว์ที่ไม้กวาดนะ ไปตั้งให้เขาเห็นน้อยยมทองไปข้างๆตั้งให้เห็นน้อยตั้งข้างๆไปตั้งข้างหน้าไปตั้งข้างหน้าโชว์หน่อย ไอ้ไม้กวาดเนี่ยตัวสำคัญเลยเนี่ย มาพุทธลักษณะพุทธเจ้าเนี่ยที่เป็นผู้ มีผิวพรรณดุจทองเป็นผู้ที่ มีผิวพรรณละเอียดได้ในสมัย สร้างบารมีพระผู้มีพระเจ้าถวายเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดเสนาสนะทั้งหลาย ให้ไม้กวาดบ้างอะไรบ้าง ฮะ โยมแม่เดี๋ยวขึ้นไปประทักษิณกับเขานะอันนี้ตมาพาแม่ตมามาด้วยนะเนี่ย อยู่คอยดูมันก่อนนะแม่นะ ท่านลูกชายของไม่ได้ดูหรอ เขาทำอะไรก็ทำตามเขาเถอะแม่1 2 3 4พุทโธลง อาจารย์เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนกี่โมงแล้วเนี่ย ไป อาจารย์กำจัดนั่งตัวนี้ไม่ต้องตรงนี้หรอก ให้นั่งแถวหน้าเลย นั่งอาจารย์กำจัดตรงนี้ ไม่อาจารย์พูดก่อนนั่งตรงนี้ แถวหน้านี่ไม่ต้องลำดับหรอกให้อยู่แถวหน้าก็ถือว่าเท่ากันแล้วนะ มันจะไปหัวหินอะไรประมาณนั้น อ๋อ แล้ว พอได้ยินข่าวก็เลยตั้งใจมานี่เลยเนาะ เดี๋ยวดอกไม้นี่จะทำไงเนี่ยพระทักษิณก่อนลงไปกันแล้วกันตอนถวายกฐินเสร็จโปรยดอกไม้บูชาหรือไปบูชาต้นโพ ไฟไปผู้ติดตามต้องไปบูชาข้างบนไว้ด้วยบางส่วนนะผมโปรยไฟบูชาข้างบนไว้ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็มาอีกแหละ ดังนั้นญาติโยมวันนี้นะเป็นวันที่สำคัญที่สุดครูบาอาจารย์ขึ้นมาทุกรูปหรือยังครับครูบาอาจารย์ นะครับ อาจารย์บรรลุก็เด็ดริมเลยตรงนั้นข้างหน้าเลย ใครพรรษามาข้างหน้านะครับพระอาจารย์คุณผล ถ้ามาไม่ได้เห็นพระอาจารย์มาเกือบ20 ปีแล้วโยมเมื่อก่อนท่านจะเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานอยู่ที่สำนักวิวัฒน์ ของโยมอาจารย์ปราณีสำเริงราชครั้งเป็นสามเณรปี38 39เนี่ยอาตมาก็ได้มากราบมาปรึกษามาสนทนาธรรมกับท่าน สอนถามท่านว่าเวลาเจริญกรรมฐานแล้วเวลาจิตฟุ้งซ่านทำยังไงต้องดึงจิตกลับมายังไงอาตมาก็ถามท่านจะดึงจิตยังไงท่านบอกไปดึงมันทำไมแค่รู้มันก็กลับมาแล้วอาจารย์ก็พูดสั้นๆก็ยังจำถึงทุกวันนี้เลยตอนนั้นพระอาจารย์กำลังเย็บจีวรอยู่ที่ศาลาสงฆ์ที่ไว้ศพโยมมาวันนั้นแหละตอนนั้นผมเป็นสามเณรอยู่ที่นั่นพอดีท่านก็มาเย็บจีวรอยู่ตอนนั้นนะครับเมื่อปี3ถ้าจำผิด39หรือ40นี่แหละนะ ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เลยไปถามท่านเวลาอยู่วิเวกแล้วเวลาจิตฟุ้งซ่าน แต่รู้แล้วว่ามันไปนู่นไปนั่นไปนี่โดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะดึงใจกลับมาอย่างไรบอกไม่ต้องดึงมันไปถ้ารู้มันก็กลับมาแล้ว ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเลย ตอนนั้นนะตอนนี้พูดได้ว่า เข้าใจหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันไปก็ไปสั่งสมประสบการณ์เพิ่ม นะครับในการปฏิบัติกรรมฐานวันนี้ปีนี้ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่สวนธรรมจักษุอำเภอธรรมกายแห่งนี้ เป็นสหธรรมิกเป็น กับพระอาจารย์มหาบุญชูสุขุมาโลซึ่งปีที่แล้วพระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ เนี่ยญาติโยมทั้งหลายท่านอยู่แค่สองรูปอะโยม เราอยู่สองรูปเนี่ยโยม ได้ยินข่าวกระแสปัจจุบันไหมว่าเวลาก็ถวายผ้ากฐินเนี่ย ถวายต้องพระกี่รูป5 รูปก็ออกกระแสไปบางท้องที่ ระดับพระเถรานุเถระก็ออกคำสั่งเลยว่าห้ามถวายกับภิกษุ4 3 2 1 รูปบังคับในเขตปกครองของท่านเลยแต่ถามท่านทั้งหลายนะถามญาติโยมนะ ถามญาติโยมว่า โยมได้มีความลังเลสงสัยสักนิดหนึ่งไหมว่าการที่ถวายกฐิน1 2 3 4 รูปเนี่ยมันจะไม่เป็นกฐินยังมีความสงสัยไหม โยมมีความสงสัยไหม เอ๊ะมันต้องห้ามนะเนี่ยที่นี่มีสองรูปเนี่ยจะเป็นกฐินหรือเปล่าเนี่ย เมื่อสักครู่ก็มีพระมาถามท่านบอกจำพรรษาสองรูปถ้าไม่ได้กรานกฐินเนี่ยโยมจะได้บุญไหมก็ได้บุญในฐานะถวายจีวรเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าท่านจะกรานไม่กรานก็เรื่องของท่านไปกล่าวให้ท่านฟังแต่อันที่จริงเนี่ยเมื่อโยมต้องการถวายจีวรเป็นไปเพื่อพระกฐินเนี่ยจุดมุ่งหมายเป็นอย่างนั้นเพื่อ เป็นไปตาม พุทธบัญญัติก็ควรที่จะเป็นกฐินที่จะถูกต้องแต่เมื่อเราก็ไม่ทราบเหตุผลเบื้องหน้าเบื้องหลังแต่เอาละก็แบ่งเป็นส่วนไปส่วนของพระที่ได้อานิสงส์ก็คืออานิสงส์ของพระธรรมวินัยมีการเก็บอดิเรกจีวรไม่เกิน4 วันเป็นต้นส่วนญาติโยมก็ได้อานิสงส์ในการถวายไตรธรรมคือพระไตรจีวรไปแล้วดังนั้นเนี่ย อาตมาที่ถามเนี่ยเมื่อกี้ว่าได้มีความลังเล สงสัยสักนิดหนึ่งไหมก็เพื่อจะชี้เห็นว่าการได้ยินได้ฟังธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราสั่งสมมาในหลายๆปีเนี่ยในหลายๆปี ได้ยินจากสัมมนาวินัยบ้างได้ยินจากอาจารย์สมบูรณ์วัดเขาสนามชัยหรือที่ใดๆก็ตามแต่อาจารย์วรพจน์วัดปะบึงคุ้มกล้าเราคุ้นหูคุ้นตาอยู่อย่างเนี้ยทุกปีทุกปีจะมีความเข้าอกเข้าใจว่ากฐิน1 2 3 4ก็ละได้แต่ก็ต้องทำให้ถูกตามพระธรรมวินัยมีการกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ต่างวัดมาให้เป็นคณะบุญสกะก็สำเร็จเป็นกฐินได้แล้วเพราะกฐินจะเป็นสังฆกรรมใช้ภิกษุ5 รูปแต่เราก็ต้องสวดภายในสีมาสวดเสร็จก็กลับมากระทำที่วัดของตนโยมพร้อมหรือยังเนี่ยคุณแม่มาแล้วเหรอ ดังนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย ได้มีความเชื่อมั่นมั่นใจแสดงว่าเราเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นผู้ที่ทำให้พระสัทธรรมมีความตั้งมั่นในอานิสงส์5 ประการนะอานิสงส์ของพระวินัยเวลาพระภิกษุได้ศึกษาไปแล้วรักษาศีลของตนได้บริสุทธิ์ดังนั้นพระภิกษุบวชมาในพุทธศาสนาจะเป็นที่จะต้องมีการศึกษาเล่าเรียนพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะได้มีความเข้าอกเข้าใจเมื่อมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็จะรักษาศีลได้ดีญาติโยมทั้งหลายถ้าเกิดว่าไม่มีความเข้าใจ เมื่อไม่มีความเข้าใจก็จะกลายเป็นเรื่องอึดอัดอันไหนผิดอันไหนถูกก็มีความลังเลสงสัยอยู่เป็นนิจจิตไม่สงบเมื่อจิตไม่สงบแล้วการที่จะไป พฤติปฏิบัติธรรม มันก็มีความสงสัยกังวลจิตกังวลใจอยู่ร่ำไปสมาธิก็ไม่เกิดปัญญาก็ ไม่เกิดเช่นเดียวกันดังนั้นการที่ศึกษาพระธรรมวินัยทำให้ตนรักษาศีลได้ดีข้อที่หนึ่งข้อที่สองสำหรับพระกุลบุตรที่รักษาพระวินัยนั้นย่อมจะเป็นที่พึ่งให้กับกุลบุตรก็คือภิกษุหนุ่มเณรน้อยที่บวชมาใหม่ๆพระภิกษุที่บวชมานานและมีความเข้าอกเข้าใจในพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าตั้งอยู่ในฐานะดุจมารดาบิดาของเหล่ากุลบุตรเห็นไหมญาติโยมทั้งหลายลูกหลานนี่อาศัยเรานะจึงจะยังอัตภาพให้เป็นไปได้เลี้ยงชีวิตได้ตลอดรอดฝั่งก็อาศัยพ่อแม่ชั้นใดกุลบุตรทั้งหลายที่บวชมาในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันบวชมาในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์ที่มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยจึงสามารถที่จะ รักษาพระวินัยได้ถูกต้องนั้นอานิสงส์ข้อที่สองของการศึกษาพระวินัยก็คือเป็นที่พึ่งให้กับเหล่ากุลบุตรทั้งหลายที่บวชมาในศาสนาคล้ายมารดาบิดาเป็นที่พึ่งให้เหล่ากุลบุตรฉะนั้นอันที่สามเป็นผู้กำจัดความสงสัยให้กับพระภิกษุทั้งหลายได้ เวลาประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยวินัยมีเยอะแยะหลายกิจหลายการกระทำนะวินัยกิจคัมภีโรวินัยยากกุกิจและวินัยก็เป็นเครื่องฝึกกายและฝึกวาจาถ้าเกิดว่าไม่มี ความเข้าใจปฏิบัติไปเกิดความสงสัยไป ก็ได้ไปถามจะต้องไปถามครูบาอาจารย์ที่มีความเข้าใจเมื่อ มีความเข้าใจก็จะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในลำดับต่อไปดังนั้นข้อที่สามก็คือว่าท่านที่เข้าใจพระวินัยที่ได้เรียนศึกษาพระวินัยก็ย่อมจะเป็นผู้ที่กำจัดความสงสัยให้กับเหล่ากุลบุตรทั้งหลายที่มาสอบถามทำให้มีความประพฤติปฏิบัติธรรมในธรรมวินัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยสะดวก และข้อที่สี่เป็นผู้กล้าหาญในการกล่าวถ้าเกิดว่าไม่มีความเข้าใจในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมที่จะมีความลังเลสงสัยกล้ากลัวไม่กล้าพูด นี้ไม่มีความองอาจตัวเองก็เข้าใจครึ่งๆกลางๆหรืออาจจะไม่เข้าใจเลยเวลาพูดเวลาจาก็ไม่มีความแตกฉานไม่มีความองอาจดังนั้นเวลาถูกเชิญให้กล่าวธรรมกล่าวพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะไม่กล้าขึ้นมาพูดไม่กล้าที่จะแสดงนึกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ศึกษามาน้อยเป็นลักษณะเช่นนั้น ข้อสุดท้ายญาติโยมทั้งหลายสัทธมทิฏฐิยาปฏิปันโนโหติเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมเมื่อพระวินัยญาติโยมทั้งหลายที่มีความ เลอะเลือนไปปฏิบัติผิดก็เท่ากับทำให้พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหมดสิ้นไปจากโลกนี้อย่างเร็วไวยิ่งขึ้นไปไอ้ที่ถูกก็กลับไปพูดผิดไอ้ที่ผิดก็กลับไปพูดถูกพูดถูกแบบเนี้ย ไอ้สิ่งที่ถูกก็บอกว่าผิดไอ้ที่ผิดก็ว่าถูกตามกล่าวเนี่ยก็เท่ากับว่าทำให้พระวินัยคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเลอะเลือนไปหมดสิ้นจากโลกนี้ไปโดยง่ายโดยบางครั้งถ้าเกิดว่ามีความเข้าใจในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะในส่วนของพระวินัยในเรื่องกฐินวันนี้ก็เกี่ยวกับพระวินัยโดยตรงเมื่อมีความเข้าใจในพระวินัยรู้จักการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องการบวชการอุปสมบทการกฐินหรือการใดก็ตามแต่ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระวินัยตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ย่อมจะเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมดังนั้นในการที่เราทั้งหลายได้มีความเข้าใจ เรื่องของกฐินก็ดีก็เป็นหนึ่งที่ทำให้พระสัทธรรมนั้นตั้งมั่นอยู่ได้นานอาตมาจึงได้ถามคำถามไปครั้งแรกว่าเราท่านทั้งหลายได้มีความลังเลสงสัยบ้างหรือไม่ว่ากฐินหนึ่งองค์สององค์ไม่เป็นกฐินทั้งที่มีกระแสมาต้องห้าต้องห้า แต่มาก็ว่าเป็นความท้าทายต่อความเข้าใจเช่นเดียวกันโยมได้สงสัยไหม ไม่มีความสงสัยก็แสดงว่าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่พอรับได้เราอนุเคราะห์ท่านตามธรรมวินัยส่วนการกระทำอย่างไรให้เป็นกฐินตามชอบธรรมที่ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อันนั้นก็ว่ากันไปอีกที่หนึ่งกันแล้วกันอันนี้ก็คือพูดให้ฟังให้กำลังอกกำลังใจว่า เราไม่ได้ต่อต้านกระแสหรือไม่ได้จะเอาว่าใครผิดใครถูกญาติโยมทั้งหลายแต่เป็นเครื่องทดสอบสำหรับชาวพุทธว่าเราจะมีความเข้าใจอย่างไรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ไปที่ สวนธรรมภาวนารามเจ้าของที่นี่ก็ชื่อว่าโยมแหม่มโยมโด่งนะก็เป็นเฒ่าแก่อยู่ที่นั่นก็เป็นเจ้าภาพลูกศิษย์ของพระอาจารย์สมภพพระกโมเขาก็เป็นเจ้าภาพกฐิน16 วัดทีนี้มันจะมีผ้าป่าด้วยอาตมาก็เลยถามไอ้ที่ผ้าป่าทำไมเป็นผ้าป่ารู้ว่าพระอยู่ไม่ถึง5 รูปเขาก็ตอบว่าบางวัดได้รับกฐินมาแล้ว บางโรงเรียนวัดโรงเรียนก็รับกฐินมาแล้วก็เลยถวายเป็นผ้าป่าไป ทีนี้ส่วนอีก16 วัดที่เหลือก็ถวายเป็นกฐินบางวัดก็มี1บางวัดก็มี2บางวัดก็มี5บางวัดก็มี10แสดงว่าเขาก็มีความเข้าใจเช่นเดียวกันดังนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีความเข้าอกเข้าใจในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในส่วนใดๆก็ตามแต่จะเป็นพระอภิธรรมพระสูตรและพระวินัยเราก็ประพฤติปฏิบัติตามไปในฐานะอันสมควรวันนี้ได้ยินได้ทราบข่าวทางเจ้าภาพก็คือท่านบัณฑิตนะบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดคลองสามเรือนอำเภอเมืองนะอำเภอโพธาราม อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพร้อมกับคุณมารดาคุณแม่ชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วอาตมาเรียกแกแต่โยมคุณนายคุณนายคุณนายตุ๊กตาเพราะว่าแก เป็นเฒ่าแก่ขายตุ๊กตามาก่อนนะตุ๊กตาถ้าเรานั่งรถผ่านไปผ่านมาประจำที่อำเภอโพธารามจะเห็นตุ๊กตาเยอะแยะอยู่ข้างทาง คนที่ผลิตก็คือโยมคุณยายนี่แหละเขาเป็นเจ้าของผลิตลูกชายเขาก็เลยนำพาแม่เขามาถวายกฐินในโอกาสอยู่กันสองลูกก็ถือโอกาสนี้ถวายพระกฐินตามสมควรแก่กำลังเพราะกฐินเป็นเรื่องของผ้าเป็นสำคัญเราท่านทั้งหลายก็ได้เตรียมหยูกยาเตรียมอื่นๆต่างๆเนี่ยมาถวายด้วยกันมากมายนะอ่ะพร้อมกันแล้วญาติโยมลำดับต่อไปจะให้โยมกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็สมาทานศีลพุทธังสรณังคัจฉามิเองจากนั้น อาราธนา พระเจริญพุทธมนต์นะพระปริตก็ได้นะพระจะสวด อิติปิโสพอหงแล้วก็กล่าวคำถวายผ้ากฐินในลำดับต่อไป ทิศใหม่ตอนนั้นครับนิมนต์ ใครเป็นหัวหน้า